สวัสดีครับ ผมธาดาทีเดมิโตครับ วันนี้ก็จะมา ติดตั้งนะครับไฟ LED Work Light ก็คือไฟตัวนี้นะครับผมซื้อมาเพื่อนำมาติดตั้งที่ roll bar ด้านหลังนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ความสว่างในด้านข้างตัวรถบริเวณล้อหลังครับ แล้วก็ บนพื้นที่กระบะ โดยจะติดตั้งนะครับไฟ Work Light ตัวนี้ครับ 2 ตัวนะครับที่ด้านข้าง โดยส่องลงมาจาก roll bar ครับยึดจาก roll bar และอีก 2 ตัวจะส่องในพื้นที่กระบะ วันนี้ก็ได้นี่นะครับ ไฟ LED Work Light นะครับของ TJM มาทั้งหมด 4 ตัว ซื้อมาเองนะครับ เฉพาะไฟตัวละราคาตัวละนะครับ 900 บาท 4 ตัว แล้วก็ ผมได้ทำชุดสายไฟขึ้นมา เพื่อใช้กับไฟตรงนี้ เหตุที่ต้องทำชุดสายไฟนะครับ ก็เพราะว่า มันไม่มีชุดสายไฟสำเร็จรูปนะครับ ที่มีความยาวและขนาดเหมาะสม กับการที่จะมาติดตั้งในพื้นที่ด้านหลังรถ ก็จึงต้องทำชุดสายไฟขึ้นมาเองครับ โดยที่ทำปลั๊กมาให้ใช้งานได้กับ ปลั๊กของไฟ LED ของ TJM ครับ ที่ต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องการตัดปลั๊กที่มากับ ตัวไฟตัวนี้ทิ้งนะครับเดี๋ยวมาดู อันนี้เป็น LED Work Light ครับ ใน 1 กล่องเนี่ยราคา 900 บาทนะครับ จะมีไฟ LED 1 ตัวครับ ตัวนี้แล้วก็มียางรองนะครับ เป็นแป้นยางเอาไว้ติดตั้ง มันจะมีแบบเรียบนะครับ 1 ชิ้น แล้วก็มีแบบโค้งสำหรับติดตั้งกับท่อกลมอีก 1 ชิ้น ก็เลือกใช้ตามพื้นที่ที่จะติดตั้งครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าติดตั้งแล้วผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงครับ ตำแหน่งที่ผมจะติดตั้งไฟ Work Light เข้าไปนะครับ อันนี้เป็น roll bar Overland ด้านข้างนะครับ ความต้องการก็คือจะให้ไฟส่องลงมาที่พื้นในแนวล้อหลัง ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งล้อหลังจุดนี้ ก็จะติดไฟ Work Light ตัวนี้ครับ ในตำแหน่งติดตั้งประมาณนี้ ก็จะเจาะยึดกับแผ่น roll bar เลยครับ อันนี้ก็คือติดตั้งแบบนี้ครับสองข้าง แล้วก็อีก 2 ดวงนะครับ จะติดที่ด้านบนของ roll bar ครับ ให้มีมุมการส่องสว่างนะครับลงมาที่พื้นที่บนกระบะ แบบนี้ครับ จะติดตรงนี้ครับ2ดวง โดยใช้แผ่นยึดที่เป็นลักษณะเว้าของที่ติดมาในกล่องเลยครับ สำหรับสวิตช์ที่ใช้เปิดปิดไฟดวงนี้ครับ ผมก็จะประยุกต์ใช้นะครับ สวิตช์ที่ผมได้ติดตั้งไปแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้งาน สวิตช์ตัวนี้ครับ ซึ่งตัวนี้หน้าที่โดยตรงของมันนะครับจะเป็นสวิตช์เปิดปิดฮีเตอร์อุ่นเบาะ ของ TRITON รุ่นที่ส่งออกไปทางยุโรปและออสเตรเลียครับ ผมก็มาติดตั้งไว้ตอนแรกมันติดตั้ง ได้ความสวยงามครับแต่ทีนี้ผมจะนำมาประยุกต์ใช้ลักษณะของสวิตช์ตัวนี้ครับมันจะแยกข้างซ้ายขวา 1ข้างจะมี2 step ครับนี่นะครับ High กับ Low หน้าที่โดยตรงของมันก็คือเปิด ตัวอุ่นเบาะ High ก็คือความร้อนสูงครับ Low ความร้อนต่ำผมจะนำมาประยุกต์ใช้นะครับก็คือ แยกข้างซ้ายขวานะครับโดยใช้ตำแหน่ง Low ตัวนี้ ตำแหน่ง Low ของตัวซ้ายนะครับจะเปิดปิด ไฟที่ติดตั้งแล้วส่องด้านข้างตัวรถครับ แล้วก็ตำแหน่ง Low ของตัวขวาจะใช้เปิดปิดไฟของ ส่องพื้นกระบะครับ ส่วนด้าน High นี้เดี๋ยวจะเหลือ2 step นี้ไว้ใช้ สำหรับอย่างอื่นนะครับ ข้อดีของสวิตช์ตัวนี้ครับก็คือถ้าสังเกตนะครับการเปิดปิดโดยที่ยังไม่ได้สตาร์ทรถนะครับจะไม่มีไฟอะไรขึ้นเลยครับ เราจะต้อง on กุญแจก่อนนะครับ จึงจะสามารถเปิดปิดสวิตช์ตัวนี้ได้เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมจะเปิดเป็น step on นะครับอันนี้ผม on กุญแจแล้ว คล้ายๆกับการที่เราสตาร์ทรถครับอันนี้ on กุญแจเรียบร้อย เพราะฉะนั้นไฟที่ติดเพิ่มเข้าไปนะครับจะไม่มีทางที่จะลืมเปิดทิ้งไว้ได้เลยถ้าเราดับเครื่องยนต์ครับ ก็เป็นการประยุกต์ใช้นะสำหรับท่านอื่นถ้าต้องการติดตั้งไฟใช้เป็นสวิตช์ธรรมดาก็ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ตัวนี้ผมต้องการใช้สวิตช์ที่ติดตั้งไปแล้วให้มันเกิดประโยชน์นะครับ สายไฟที่ผมร้อยทะลุมาจากกระบะเข้าตัวรถนะครับ ก็จะเป็น รูที่อยู่รูนี้นะครับ เป็นจุกยาง รูเดียวกับ สลิงเปิดปิดฝาถังน้ำมันครับ ก็ร้อยสายไฟตรงนี้ มันจะทะลุมาที่ ด้านหลัง ของบังโคลนนี้นะครับ เราก็ถอดกิ๊บล็อกบังโคลนออก2ตัวครับ ตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ ก็ร้อยออกมาด้านนี้ นะครับมันก็จะขึ้นมา บริเวณ โรบาร์พอดีครับ สำหรับสายไฟนะครับที่ร้อย ทะลุเข้ามาแล้วครับ ก็จะเดิน เลาะไปตามแนวขอบประตูฝั่งคนนั่งนะครับ ฝั่งซ้าย เลาะไปครับ แล้วก็เลาะมาที่ด้านนี้นะครับ ฝาครอบตรงนี้ก็ดึงขึ้นมาตรงๆครับ แล้วก็เดี๋ยวจะร้อยทะลุมาหาตำแหน่งสายไฟด้านหลังสวิตช์ ตัวนี้ ด้านในก็ไม่มีอะไรครับ ต่อสายให้ถูกสำหรับท่านที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็ต่อสวิตช์ ปกติทั่วไปอันนี้ก็คงไม่ยากอะไรครับ เป็นไฟ 12 โวลต์ธรรมดาครับ มาดูครับหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วกับ Work Light ของ TJM ครับติดตั้งเข้าไปที่ roll bar อันนี้จะเป็นตำแหน่งด้านข้างนะครับ ไฟก็เดี๋ยวจะส่องลงมาในมุมประมาณนี้เดี๋ยวรอดูช่วงคืนอีกทีหนึ่ง อันนี้ฝั่งคนนั่งครับแล้วก็ ที่ส่องจะส่องลงมาที่พื้นที่ของในกระบะก็จะอยู่ที่ตรงกลางนี้นะครับ แล้วก็ข้างนี้ ตามมาครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันกับฝั่งคนนั่งก็จะส่องลงมาในพื้นที่ ช่วงที่เป็นจุดบอดนะครับกลางคืนทำงานยกของก็ ไฟมันก็จะช่วยให้เราสะดวกแล้วก็ปลอดภัยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเปิดปิดยังไง อย่างที่บอกไปนะครับว่าสวิตช์เปิดปิดไฟ Work Light ด้านหลังนะครับผมจะใช้สวิตช์ตัวนี้ซึ่งประยุกต์มาจากสวิตช์ฮีเตอร์อุ่นเบาะของรุ่นส่งออก ก็ตำแหน่ง low นะครับของฝั่งคนนั่งจะเป็นตัวเปิดปิด ไฟ ด้านข้างนะครับสองข้าง แล้วก็ตำแหน่ง low ของ ฝั่งคนขับครับก็จะเป็นตัวเปิดปิดไฟที่ ส่องไปที่กระบะครับ ตัวนี้ ถ้าเราดับเครื่องนะครับเดี๋ยวผมกด off สวิตช์ให้ดูครับ ไฟก็จะดับไปเลยครับ แน่นอนว่าเราก็จะไม่ลืมเปิดไฟตรงนี้ทิ้งไว้ตอนที่เราดับเครื่องยนต์ แล้วก็จะมีไฟสถานะนะครับว่าเรากำลังเปิดมันอยู่เราสามารถสังเกตได้ง่าย แต่ว่าไฟตรงนี้สมมุติว่าจริงๆแล้วถ้าเราลืมปิดไว้ลืมปิดนะครับ การส่องนะครับมันจะส่องกดลงพื้น โอกาสที่จะไปแยงตาเพื่อนร่วมทางก็น้อยมากครับแต่ว่า ตัวผมเองนั้นก็ มันมีไฟสถานะอยู่แล้วเราคงไม่ลืมปิดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวไปดูแสงไฟนะครับด้านหลังกัน นี่นะครับตอนนี้ไฟมันก็ติดแล้วเป็น LED นะครับ จำนวนเม็ด LED เนี่ย3เม็ดนะครับเม็ดละ3วัตต์1ดวงก็จะ9วัตต์ความสว่างก็ผมว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานยกของหยิบของนะครับ เสริมความปลอดภัยด้านนี้แล้วก็ที่กระบะท้ายครับจะติดคู่แบบนี้ครับ ก็ปัญหาที่เราจะหยิบของแล้วเรามองไม่เห็นก็จบไปครับ ครับสำหรับแนวทางการติดตั้งไฟ Work Light LED ตัวนี้ก็ทำคลิปไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ เอาไปประยุกต์ใช้ หลอดไฟก็ เลือกตามที่สะดวกนะครับ สำหรับขนาดเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับของ TJM มีขนาดเล็กติดตั้งง่ายครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากติดตาม Channel ธดา TW Auto ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ